ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เน้นย้ำช่วงปีใหม่นี้ใครยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเจอกัน วันที่ 24 ธันวาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา ที่ลานหน้าพระศิลาขาวองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พลตำรวจโทนยวัฒน์ พเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยนายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ร่วมปล่อยแถวข้าราชการตำรวจฝ่ายปกครอง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจสันติบาล ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน กอรมน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ป้องกันอาชญากรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางท่องเที่ยว จะต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายกำหนด เมาไม่ขับ ขับไม่ประมาท ไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และขับรถต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง ส่วนการดื่มฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะต้องไม่เดือดร้อนผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าห้ามเด็ดขาด หากเตือนแล้วไม่ฟังเจอกันแน่นอน จับดำเนินคดีทุกคนไม่มีการยกเว้น ในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะร่วมกับฝ่ายปกครองตั้งจุดอำนวยความสะดวกการจราจรบนถนนสายหลักและถนนสายรอง และมีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น แต่หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรที่อาจจะติดขัดยาว หรือท่านใดพบเห็นผู้ที่ขับขี่รถด้วยความประมาท สามารถแจ้งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายป้องปรามก่อนเกิดอุบัติเหตุ
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ 0819812557 บริษัท BBM เทคโนโลยี จำกัด ให้คำปรึกษาและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ สอบถามโทร 0621416226 มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส